บ่อเต่าวันนี้ครับแต้มเท่ากับจ่าฝูงอยู่ครับสิบหกแต้มถ้าวันนี้คืนนี้เกมนี้ชนะครับ
จะขึ้นไปยืนจ่าฝูงเดียวๆเลยครับ
จะ ขึ้นไปนำจ่าฝูงเดี่ยวครับ แต่จะแข่งมากกว่าหนึ่งแมตช์ครับ
The taxi นี่ก็ตามมาติดๆครับ
ใช่ครับ
ลงแข่งห้าชนะสี่ครับแพ้หนึ่งครับมีสิบสองคะแนนครับตอนนี้ คะแนนในตารางนี่อยู่อันดับสามนะครับ
The taxi นี่ไปพลาดแพ้กรมม้าแค่เกมเดียวครับนอกนั้นชนะหมดครับ
เช่นเดียวกันครับถ้า The taxi ชนะครับแมตช์นี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าจี้ขึ้นมาอยู่อันดับสองเลยครับ อันดับสามครับอันดับสามครับ
อันดับ อันดับแม่มีผลต่อทั้งสองทีมครับ วันนี้ต้องเน้นทั้งคู่ครับเป็นบิ๊กแมตช์ครับเกมนี้มีความหมายครับ
ยังไงครับ The taxi ครับผู้รักษาประตูครับ
ใครเป็นผู้รักษาประตูครับ The taxi ครับ ใครเป็นผู้รักษาประตูครับพี่พาด
มาแล้วครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เจ้าเก่าหน้าเดิมครับ แล้วแม่แล้วก็ช้าเหมือนเดิมด้วย เร็วนิดนึงครับ
เร่งให้ผมนิดนึงครับ เวลามันล่วงเลยมาแล้วครับ
เดี๋ยวเหมือนกันอีก เกมใกล้จะเริ่มขึ้น ครึ่งแรกครับ
เอาครับเช็คความพร้อมครับผู้รักษาประตูครับ
เป็น The taxi ครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับเริ่มเคลียร์ก่อนแล้วจังหวะนี้ถอยไปน่าจะยิงครับ
โอ้อยู่ในเสื้อเสื้อสีดำครับมองชัดเจนครับง่ายครับเรายิงก่อนเลยครับลูกนี้
บอลพุ่งจรวดเลยครับแต่มันไม่ตรงกรอบครับเหมือนเรื่องลูกยิงไกลนี่ บ่อเต่านี่เป็นอีกทีมนึงครับที่มีตัวยิงไกลได้ดีครับออฟครับกองหน้าเบอร์ยี่สิบสามครับจับตาดูครับอันตรายมากๆครับ
เช่นเดียวครับ The taxi ครับมีเอกแล้วก็มีอิสครับเบอร์สิบเก้าแล้วเบอร์สิบเจ็ดครับ
นี่วันนี้ได้พี่หนุ่มกลับมาครับบ่อเต่า
ต้องบอกว่าพื้นหญ้าเนี่ยมัน ชื้นๆนิดนึงครับ ไม่ฝนไม่ตกครับแต่ว่าน้ำค้างมันลงครับ
ใช่ครับ ชิปให้มาเอกเอกออกทางซ้ายครับ ดูว่ามีเพื่อนเติมมาลูกนี้จ่ายไม่ถึงครับพี่เอ๋สกัดตูนเดียวขึ้นมาออฟเก็บบอลลงสวยทางขวาลูกนี้ยิงยัดแล้วพี่น้อยโดนซ้ำ จังหวะนี้รับก็ถอกครับเกือบโดนแล้ว
โอ้โหแล้วครับเปิดฉากมานี่โอ้คึกคักแล้วครับได้ส่องก่อนเลยครับ
เชื่อว่าวันนี้พี่น้อยครับผู้รักษาประตูเสื้อสีเหลืองของเดอะแท็กซี่ น่าจะงานชุกแน่นอนครับ
นี่
ให้มาลูกนี้จับได้ครับแล้วดูว่าหลุดมายิง ยังโดนสไลด์ออกไปแล้วแม่ผู้รักษาประตูออกมาเร็วจริงครับจังหวะนี้ปิดมุมมิดเลยครับ แม่เกือบแล้วเดอะแท็กซี่ แม่ประกบห่างครับต้องระวังเลยฮะ โยนคอสมาเสาสองยังหม่งทิ้งขึ้นมาออฟ แม่ช้าไปนิดหนึ่งครับ เอาแล้วเบิ้ลมาหลุดมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับ แต่ถ้าบอลตรงกรอบนี่น่าจะเป็นประตูครับเพราะออกมาแล้วไม่เจอบอลครับผู้รักษาประตูของเดอะแท็กซี่ครับ
พยายามครองบอลไว้ก่อนครับทางด้านเดอะแท็กซี่ นี่ครับ แล้วโดนจะโดนล้วงมาครับ ตัดมาได้แล้วทางด้านบ่อเต่าครับ แล้วลั่นครับลูกนี้
ทุ่มกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้ดูว่าผู้สาวตูให้ลูกนี้แม่นครับ บ่อเต่านี่วันนี้ไม่มีพี่เยิ้มครับ พี่หนุ่ม ออฟแต่คืนหลังลูกนี้แม่ไม่ตรงเพื่อนครับ พุ่ง ข้ามฟากมาเลยครับแม่กำลังแขนดีครับ ให้มา โอ้โหดูครับลูกนี้พยายามจะเบิ้ลเร็วบอลกระเด้งมาโดนแขนตัวเองครับ พี่หนุ่มจะไปเองครับยังไม่ได้ครับถอนกลับมา พี่หนุ่มนี่ดูว่าออกบอลนี่แน่นอนจริงครับคนนี้ แต่เป็นตัวเชื่อมเกมของบ่อเต่าเลยพี่หนุ่มจะลุกจะรับนี่แม่เป็นตัวคุมจังหวะอีกคนนึงครับ นี่ครับสนามมันค่อนข้างชื้นนะวันนี้ฝนไม่ได้ตกก็จริงครับแต่ว่ามีน้ำค้างครับ ไม่รู้ว่าไปค้างตรงไหนครับต้นไม้ก็ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นระวังกันนิดนึงครับ
โอ้ลูกนี้ โอ้ทำได้ดีเลยครับ
ทั้งสองทีมดูครับเอก บังอยู่ลูกนี้แล้วเหลี่ยมนี้ยิงไม่ตรงกรอบอีกครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไป
หาจังหวะยิงได้ดีมากครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้กองหลังบ่อเต่าไปเปิดช่องตรงกลางครับเกือบโดนแล้ว พี่เอ๋ ดูว่ามองเพื่อนอยู่แล้วจะข้ามฝั่งพวกนี้เนี่ยออกบอลช้าไปนิดนึงครับ ให้มาตามช้าอีกครับดูว่าผัดกันพลาดครับทั้งสองทีมโมง พลาดหมุนขึ้นมา แล้วต่อบอลจังหวะนี้แม่ไม่ดีครับให้มาพี่หนุ่ม
ต้องบอกว่าบอลนี่อยู่เท้าใครเท้ามันเลยครับแม่นทั้งสองทีมครับ เท้าสู่เท้านี่แม่นจริงครับ
แม่นทั้งคู่ครับ
เป็นทีมที่มีทีมเวิร์คและความเข้าใจในทีมค่อนข้างสูงครับทั้งสองทีมเลยครับ
ใช่ครับให้แล้วไปให้แล้วไปครับ เท้าสู่เท้านี่มีความแม่นยำทั้งคู่ครับ The taxi แล้วก็บ่อเต่าครับ ยังหม่งทิ้งขึ้นมาครับ
แล้วลูกนี้โอ้โหออฟนี่ขยันครับ
ยิงยัดไม่ตรงอีกครับแม่ดูแล้วอันตรายครับ ลูกยิงไกลของออฟครับต้องระวังเลยครับผู้รักษาประตู หลายๆทีมนี่ นึกว่าไม่น่าจะยิงครับแต่ก็ยิงมาแล้วครับครึ่งสนามนี่ยิงมาแล้วครับบ่อเต่า ถ้าไม่เชื่อนี่ไปดูในคลิปได้ครับตัดลง YouTube ครับ แล้วยังได้ครับบ่อเต่าลูกนี้โดนลุมอยู่สองสามคนแล้วยังปัดทิ้งออกไปครับแม่ โอ้ เริ่มมานี่งานชุกจริงๆครับพี่น้อย พี่หนุ่มยิงไม่โดนอีกครับจังหวะนี้แล้วจะสวนกลับครับเดอะแท็กซี่ขึ้นมาเองครับตรงกลางแต่ต่อมาแล้ว
บอลมันพัน
จะดึงรอเพื่อนไปนิดหนึ่งครับลูกนี้มันไม่ได้ครับเอาแล้วให้มาหลุดทางขวาดูครับบอล
บอล
แม่จับบอลแล้วไปมองเพื่อนนานไปหน่อยครับเสียสมาธิทำออกมาเองครับ
หักให้แล้วมาทางขวา
โอ้เกี่ยวบอลลง
เก็บบอลลงได้ครับ
สวยจังหวะนี้ต่อขึ้นมา
อ้าวแล้วลูกนี้พี่เอ๋ปล่อยโอ้โหเกือบครับ
โอ้โห ไม่ได้ครับพยายามจะยิงยัดเสาแรกเลยครับ โอ้มีตั้มครับ อยู่ข้างในแล้วเนี่ยลูกนี้เลือกยิงยัดครับ
โอ้เกือบไปครับพี่เอ๋ลูกนี้
โอ้โห
บอกว่าศูนย์หน้านี่วิ่งไม่ปล่อยครับ
จังหวะเมื่อกี้นี่กองหลังบ่อเต่าพลาดไปให้แล้วครับแต่ยังทำไม่ได้ครับ
นี่เป็นจังหวะยันครับ
ได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับ เดอะแท็กซี่ครับ
ต้องบอกว่าแมตช์ที่แล้วเดอะแท็กซี่นี่ยิงนาทีสุดท้ายครับ
ใช่
ตามหลังอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับแต่พลิกแซงชนะได้สามประตูต่อสองครับ
แต่คนที่ยิงวันนั้นครับเป็นพี่ริวครับแล้วไม่มี อยู่ในสนามวันนี้ครับ วันนี้
ต้องบอกว่าไม่ว่างครับไปอัดรายการครับ คนอวดผีครับ
อันนั้นมันริวจิตสัมผัสครับ
วันนี้ไม่ว่างครับพี่หลิวครับ
พี่ริวนี่ไปสัมผัสนู่นฮะน้องๆทำ พวงมาลัยครับ ไปคล้องพวงมาลัยน้องๆอยู่ตอนนี้ <laughs> ไม่ว่างมาแข่งบอลครับ ดูครับนี่ครับหลายๆคนนี้ต้องเตือนเลยครับว่าบอลมันฉลับครับ แล้วอีทให้ลูกนี้ไม่ดีครับ วันนี้ถอนตัวเองมาเล่นเป็นกองกลางครับอีท
ไม่แม่นครับลูกนี้พี่เอ๋ แต่บอลยังไม่ออกด้วยครับ
เอาแล้ว แม่อีทวันนี้ต้องถอยลงมาเล่นต่ำครับกว่าปกติปกติเล่นกองหน้าตัวเป้าครับ วันนี้ตัวค่อนข้างแบบไม่ค่อยสมบูรณ์ครับเดอะแท็กซี่แล้วทุ่มฟาวอีกครับจังหวะนี้ มาที่พี่เอครับ โยนข้ามลูกยังติดเอครับหลงทิ้งออกไปได้ครับ
ยังมองไม่ออกว่าจะออกหน้าไหนครับเนี่ย สูสีจริงๆครับ
ใช่ครับเวลาดำเนินมาประมาณครึ่งเวลาครึ่งทางของครึ่งแรกครับเอาแล้วออฟ
บังแล้วพลิกลูกนี้ออฟ
ยิงลูกนี้ยังไม่ยังติดบล็อกครับไปช่วยกันสกัดดูว่าสองสามคนนะเมื่อสักครู่ยังแหวกมาได้ครับ
เราจะเปลี่ยนออฟออกก่อนเลยครับ เป็น เดี๋ยวเปลี่ยนโอ้แจ้งทำการหน่อยครับอ่านี่ครับ
เอาละครับเอาพี่เยิ้มลงมาครับ
คนนี้เอาเฮดมาแล้วครับเดี๋ยวดูลูกเตะมุมครับ แล้วยิงลูกนี้
แล้วแปรลูกนี้ไม่ตรงอีกครับ แม่คนที่ลงมานี่เป็นคนที่ overhead kick เข้ามาแล้วครับ แม่ยิงลูกนั้นนี่สวยจริงๆครับ หลายๆทีมที่ดูนี่ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ ลงสู่สนามแล้วครับนี่ครับประจำการทางด้านซ้ายครับบ่อเต่า